สวัสดีครับ มาวันนี้ เป็นเวรโชว์รูมนะครับ มาทำงานตั้งแต่เช้าเลย วันนี้เดินทางมารถติดหน้าดูเหมือนกัน วันนี้แนะนำอะไรดี ตอนนี้ก็น่าจะแนะนำเป็นตัว Nissan Almera เนาะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัวใหม่นะครับ ปึ๊บดูสิ คันนี้เป็นสีเทา รหัสสีก็ เค อี ดี นะครับ ติดชุดแต่ง ตัวนี้ติดมาจากโรงงาน คันนี้มีพิเศษด้วย ใส่ล้อแม็กสิบเจ็ดนะครับ เขากวางสีดำ สวยๆเลย ตอนนี้ ไฟท้ายคงความสวยงามสปอร์ตเหมือนเดิมนะครับ ชุดสเกิร์ตด้านหลังเป็นท่อคู่นะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งเรียกว่าชุดแต่ง Ignite นะครับ สเกิร์ตรอบคัน คันนี้มาพร้อมสปอยเลอร์ด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น V นะครับ รุ่น V รุ่น V จะเป็นเบาะผ้า รุ่น V เป็นเบาะผ้า เป็นเบาะผ้า ในข้างใน มี เอส โอ เอส ครับ คราวนี้รุ่น V ที่แว่นจัดโปรโมชั่นไว้ก็คือ ดาว สามหมื่นเก้าพัน นะครับ มันจะผ่อนอยู่ประมาณสัก เก้าพัน เก้าพันสี่ หรือ เก้าพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยเดี๋ยว รายละเอียดเรามาคุยกันในคลิปนะครับว่า สามหมื่นเก้าพัน เรามีโปรโมชั่นให้อะไรบ้างนะครับ สามหมื่นเก้าพัน ก็ออกรถสบายๆ ดูแลให้ไฟแนนซ์ รับรอง ผ่านแน่ๆนะครับ ถ้าคุณทำงานจริง มีรายได้ที่เพียงพอนะครับ ขอให้ทำงานจริงตรวจสอบได้ ผ่านแน่นอนนะครับ ปรึกษาพี่แว่นได้ พี่แว่นดูแลให้เต็มที่เลยครับผม